บลูกับไบด์ผจญภัย ตอน แล้วเราก็เจอกัน
โอ้ยเหนื่อยใจจะขาด เฮ้ยเราบินมาตั้งนานยังไม่ได้พักเลย เดี๋ยวต้องขอหยุดพักสักหน่อย เหนื่อยเหลือเกินแล้ว
ไบรท์บินทวนน้ำขึ้นมาตามลำธาร พอเหนื่อยก็หยุดพักอยู่ริมตลิ่งชายน้ำ แล้วก็สังเกตเห็นเด็กๆกำลังเล่นน้ำกัน เลยแอบดู
มาเล่นมวยปล้ำกันดีกว่า ดูสิใครจะชนะ
ก็ฉันนี่ไง
จ้างก็จับไม่ได้ จ้างก็จับไม่ได้ไม่ทันก็แล้วกัน
บางคนก็ดำผุดดำว่ายโผล่มาอีกทีเพื่อนหายหมด
อ้าวหายไปไหนกันหมด อ้าว
อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังเงียบ
อยู่นี่อยู่นี่พวกเราอยู่ตรงนี้ว่ายหายไปไหนล่ะ
ดำน้ำเล่นกันเล่นซ่อนแอบกัน
เอาสิเอาสิน่าสนุก
ฉันจับปลาได้แล้ว อุ๊ยปลามันกระโดดหนี
ปลาตัวใหญ่ติดเบ็ดเชยโยฉันตกปลาได้แล้ว
อ้าวแล้วเหยื่อฉันหายไปไหนล่ะเนี่ย มีแต่เบ็ดเหยื่อหาย
แล้วฉันจะไปให้แม่ย่างกินกับข้าว ต้องอร่อยแน่ๆเลย เริ่มหิวแล้ว
ไบร์ทผู้ซึ่งไม่รู้เกี่ยวกับเด็กๆว่าซนแค่ไหน ก็กำลังตื่นตาตื่นใจ แล้วก็บินตามเด็กๆไปเรื่อยๆ อย่างไม่ได้ระวังตัว ไบร์ทแอบบินมาหลบบนต้นไม้ แอบดูเด็กๆที่กำลังปลูกพืชผักอยู่ในสวน เสียงเด็กที่กำลังส่งเสียงกันเจี๊ยวจ๊าวก็หยุดลง เพราะมีเด็กบางคนได้ตะโกนขึ้นมาว่า
พวกเรานั้นนกสีเหลืองสวยจังเลย ฉันอยากได้เอามาเลี้ยง
แล้วทุกคนก็จับจ้องไปที่ไบรท์
พวกเราช่วยจับให้ฉันหน่อย
ได้ยินดังนั้น เด็กๆก็วิ่งปรี่เข้ามาหาไบรท์ ไบรท์เองก็หนีสุดชีวิต ส่วนเด็กๆ คราวนี้เจอนกอะไรก็จับหมด กลายเป็นสนุกสนานกันไปเลย
นั่นนกแก้วสีเขียว วิ่งวิ่งเร็วเร็ววิ่งให้ทัน
นู้นตัวนู้นสีเหลือง สีเหลืองไปไกลแล้ว
พี่รอหนูด้วย หนูวิ่งไม่ทัน เหนื่อย
เด็กบางคนก็เริ่มหาหินป่านกที่กำลังบินอยู่ ส่วนนกที่หากินอยู่ก็บินหนีเตลิดกันไปคนละทิศละทางอย่างเอาใจ
เธอวิ่งไปทางซ้ายแล้วฉันจะวิ่งไปข้างหน้า ส่วนเธอวิ่งไปข้างหลัง ล้อมมันไว้ ล้อมมันไว้
พี่จะจับนกตัวไหนอะตอนนี้มันมีนกหลายตัวเลยหนูงงไปหมดแล้ว
เด็กบางคนก็วิ่งไล่นก เด็กบางกลุ่มก็กลายเป็นถูกนกไล่ กลายเป็นภารกิจที่แสนสนุกของเด็กๆ
ไอ้นั่นนกขี้ใส่หัว
ไบร์ทเองก็บินหนีแทบใจจะขาด สุดท้ายกลับมาติดตาข่ายที่เป็นกับดักของเด็กๆ
ช่วยด้วย
แล้วเด็กที่เป็นเจ้าของกับดักก็วิ่งมาแกะเจ้าไบรท์ออกจากกับดัก แล้วก็วิ่งกลับบ้านทันที
ดีใจจังเลยจับได้แล้ว ทำไมน่ารักอย่างนี้ชอบจังเลย จะเอาไปเลี้ยง
เด็กชายตัวน้อยได้กอดไบร์ทไว้อย่างแน่น เพราะกลัวว่าไบร์ทจะหลุดหนีหายไป แล้วเดินกลับบ้านอย่างมีความสุข
บ้านเรามีกรงนกว่างๆเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะต้องจับนกมาใส่ไว้ให้เต็มให้หมด
ไบรท์ร้องตะโกนอย่างสุดเสียง สิ้นหวัง หมดหวัง หมดกำลังใจ
แล้วอย่างนี้เราจะไปตามหาพี่บูได้ยังไง ไบร์ทอยู่ที่นี่พี่บู
อีกฟากหนึ่งของภูเขา บลูได้พักในที่ที่ปลอดภัย บลูก็บินสำรวจอย่างระมัดระวัง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แล้วก็ตื่นเต้นตะการตา พอเหนื่อยก็หยุดเกาะกิ่งไม้ ที่มีใบไม้พุ่มหนาบดบังสายตาจากพวกเด็กๆ และในทันใดนั้นบลูก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาแต่ไกล
พี่บูอยู่ที่ไหน หนูอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แล้วบลูก็ค่อยๆบินย่องไปตามเสียง มาเกาะอยู่ที่ริมหน้าต่าง บ้านของเด็กๆ เอ๊ะ นั่นไบร์ท ไบร์ท ไบร์ท ตื่น ตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ บลูเรียกไบร์ทอย่างแผ่วเบา และก็ระแวดระวังตัวรอบด้าน ไบร์ทกำลังหลับอยู่ แต่ก็คิดว่าตัวเองฝันไป
นั่นเสียงพี่ปู เราฝันไปใช่ไหม
พอลืมตาขึ้นมา ก็ต้องช็อกตกใจ ไบรท์ใช่ไหม ไบรท์ พี่อยู่นี่นะ
พี่บู พี่บู ไบร์ทอยู่ทางนี้ ผมออกไปไม่ได้ ติดอยู่ในกรง ผมโดนเด็กๆจับเข้ามาขังกรงไว้ พี่บูช่วยด้วย
ไบรท์ทั้งตื่นเต้นและดีใจ ที่ได้เจอกับพี่ชาย ส่วนบลูเองก็คิดไม่ต่างกัน ไบรท์เบาๆ อย่าเสียงดังกระตกกระตากไป เดี๋ยวพี่จะหาวิธีกลับมาช่วยน้องนะ น้องไม่ต้องกลัว ไบรท์ทั้งดีใจทั้งตื่นเต้นที่ได้เจอพี่ชาย และพี่ชายก็จะมาช่วยไบรท์ให้ออกเป็นอิสระดังเดิม ตอนนี้เย็นมากแล้ว ชาวบ้านกำลังกลับเข้าบ้าน พี่ต้องหลบเข้าไปก่อนนะ แล้วพี่จะกลับมาช่วยน้องนะ แล้วบลู ก็รีบบินอย่างระแวดระวังกลับขึ้นไปบนที่พักบนยอดภูเขา และหาหนทางที่จะช่วยน้องให้หลุดออกมาจากกรงให้ได้ แล้วพี่จะกลับมาช่วยนะไบรท์น้องของพี่